มีมุมมองนะที่ไม่เหมือนคนอื่นนะที่ไม่เหมือนคนอื่น อืม The Wheel เห็นไหม คุณคล้ายๆมีพลังบางอย่างคุณคล้ายๆเป็นคนที่สามารถ เขามองว่าคุณน่ะ มาพร้อมกับปาฏิหาริย์มาพร้อมกับความมีโชคแล้วเวลาคนอื่นเขาอยู่ใกล้ๆคุณหรือว่าได้ พูดคุยกับคุณหรือว่าได้ เป็นเพื่อนคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าอยู่ในอยู่ในสังคมเดียวกับคุณเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาโชคดีไปด้วยเขารู้สึกว่าเขาโชคดีนะคะที่เจอคุณหรือมีคุณอยู่ในชีวิตอะไรประมาณนั้น Wheel of Fortune มันขึ้นนะคะใต้สำรับโอเคนี่คือทักษะ skill นะคะของคนกองที่หนึ่งจะเป็นแบบสั้นๆนะคะเป็น pick a deck สั้นๆนะคุณน่าจะมี skill ในการพูดและการเข้าสังคมแล้วมีคำพูดที่ค่อนข้างที่จะตรงแล้วก็ เป็นคำพูด เป็นสิ่งที่คุณพูดอะคือเรื่องจริงไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องที่เป็นเรื่องจินตนาการหรือว่าเรื่องที่มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริงอะไรอย่างเงี้ย เป็นความจริงนะ และเป็นคนที่ มีวิสัยทัศน์มีความคิด ในมุมมองทัศนคติที่ที่ที่ดีในการทำงานอะไรอย่างนี้ด้วยนะ อืมเป็นคนใช้คำพูดเป็นนะคะอ่ะแล้วคราวนี้เรามาดูกองที่สองกันสำหรับคนที่เลือก เด็กที่สองนะคะ skill และทักษะของคุณที่เขามองเห็นหรือคนอื่นมองเห็นคือเรื่องอะไร เป็นความสามารถพิเศษทางด้านไหนนะคะ สาว strong หนุ่ม strong กองที่สองนะคะ strength มาเลย นะคุณอาจจะเป็นคนที่ เก่ง แล้วก็เป็นคนที่มีความอดทนสูงนะคะมีความอดทนสูงเป็นคนเก่งเป็นคนอดทนต่อสถานการณ์ต่างๆได้นานกว่าคนอื่นแล้วเป็นคนอื่นเขาคงจะอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ไม่ได้นานอะไรประมาณนี้เท่าคุณแต่คุณ มีความ Knight of Cup อืมและยังเป็นคนที่คิดดีพูดเอ่อเป็นคนคิดดีจิตใจดี นะคะ Knight of Cup นะเป็นเด็กถือถ้วยอัศวินถือถ้วย เป็นคนที่อดทนเก่งเข้มแข็งคุณเป็นสายลุยๆไม่ใช่สายที่แบบว่า เป็นคุณหนูไม่ใช่ลูกคุณหนูนะ เป็นคนที่รักความยุติธรรม justice รักความยุติธรรมมากคุณจะไม่ชอบความที่ใครเอาเปรียบ นะคะ skill เหรอคุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับ ความมั่นคงก็ได้นะอาจจะเป็นทหารทนายความตำรวจอะไรเงี้ยแล้วคุณมีทักษะในการทำงานที่ Two of คุณสามารถทำงานหลายอย่างได้ในเวลาเดียวกัน เป็นคนมีสมดุล ทำงานหลาย ๆ อย่างได้แบบดีทั้งคู่นะคะ แบ่งเวลาถูก balance ถูก เอ่อ อาจจะทำงานหลาย job อะไรประมาณนี้ นี่คือ skill ทักษะ ที่บางคนเขาก็อาจจะทำได้ไม่ไม่เหมือนคุณ หมายถึงว่าเขาอาจจะทำได้ทีละอย่างอย่างเงี้ย แต่คุณไม่ใช่ คุณทำได้ อยากทำอะไรก็ทำ แล้วทำได้หลายอย่าง แล้วก็ทำมันออกมาได้ดีด้วย นะ อืม เป็นคนมีความยุติธรรมในตัวเองเห็นไหมแล้วคุณเป็น magician คุณเป็นคนที่ฉลาดมาก ในสายตาของคนอื่น คุณมีทักษะ skill ในการทำงานหรือการใช้ชีวิตแบบฉลาด ฉลาดคือความฉลาดเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคนต้องเรียนสูงนะ แล้วก็ความฉลาดหรือความมีไหวพริบของแต่ละคนน่ะก็ไม่ก็ก็แตกต่างกัน คุณอาจจะรู้หลายเรื่อง นะ รู้หลายเรื่อง รู้หลายอย่าง แต่คุณไม่ค่อยชอบ ชอบเขาเรียกอะไร ไม่ชอบโชว์ นะ คุณจะเก็บไว้ คือถ้ามันไม่จำเป็นคุณก็ไม่ค่อยจะแสดงออกมา มันไม่ใช่ใช่ ไม่ได้แบบแสดงออกพร่ำเพรื่ออะไรเงี้ย อืม ก็คุณก็จะทำทำตัวตามปกติ เหมือนคนอื่น อยู่ในกลุ่มเพื่อนถ้าเขาไม่ได้ถามคุณก็ไม่พูด ถ้าสมมติว่าคุณรู้เรื่องนี้ แล้วเพื่อนไม่ได้ถามคุณ คุณก็เงียบ อะไรประมาณนั้นอะแต่จริงๆ แล้วคุณฉลาดมากนะ อาจจะรู้ทุกเรื่องก็ได้นะคะ อันนี้คือ skill ของคนกองที่สองนะคะ ทั้งเป็นคนที่มีน้ำใจ เป็นคนรักความยุติธรรม รักความถูกต้อง แล้วก็ยังเป็นคนที่อดทนเก่ง กับ